สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาเจอครูแต๋วอีกแล้วนะคะ เรามาเรียนคณิตศาสตร์กัน เปิดเด็กๆเปิดเลยค่ะ หน้า 11 นะคะ มี 1 นำ 1อ่ะ เปิดเลยลูก เจอหรือยังคะคุณแม่คุณพ่อช่วยด้วยก็ได้นะคะ ขอความกรุณาด้วยนะคะช่วยลูกหน่อยค่ะเจอแล้วนะคะ วันนี้คุณครูแต๋วจะมาแนะนำเลข 11 นะคะ วันนี้เราเรียน2เลขคือเลข 11 กับเลข 12 เราจะมาแนะนำว่ามีแอปเปิลเด็กๆดูนะคะ มีแอปเปิลจำนวนหนึ่งใช้ดินสอขีดค่ะ นับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 โอ้ มี 11 ลูกนะคะทีนี้เราก็เลื่อนมา โอ้แอปเปิลนี่ออกมาอยู่ข้างนอกหนึ่งลูกนะคะ เลื่อนมือมาค่ะ มาเห็นหลัก2หลัก เห็นไหมคะ มีหลักสีชมพูกับหลักสีฟ้า หลักสีชมพูก็หมายถึงเลข1นะคะ เลข1จำนวน1นะคะจำนวน1หรือหลักหน่วยนะคะเลื่อนมาดูหลักสีฟ้า เขาเรียกว่าหลัก10นะคะ คราวนี้เราจะนับจำนวนนะคะ นับทีละ10ก็เป็น11นะคะ หรือถ้าใครบอกว่าคุณครูแต๋วขาหนูอ่าน11ได้ไหมคะ ได้ค่ะ ไม่ผิดนะคะ ไม่ผิดเช่นกันนะคะดูหลักการเขียนนะคะ คุณครูแต๋วจะสอนให้เด็กๆเขียนก่อนนะคะ เลข1เขียนยังไงดูทำปากก่อนขึ้นไป ทำปากแหลมๆ แล้วก็ผลไม้ตกลงมานะคะ แล้วก็ขึ้นไป แล้วก็ตกลงมา 11 มี1 2ตัว คือหลักหน่วยสีชมพู หลัก10สีฟ้า เด็กๆเขียนได้ไหมคะ เขียนตามรอยประสองแถวนะคะ พอเสร็จแล้วมาดูเลข12 เห็นไหมคะ เราก็มานับแอปเปิลอีกนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 อย่าลืมเอาดินสอขีดนะคะ จะได้ไม่หลง มี 12 เท่ากับเลข 12 จำนวน 12 มีหลักเช่นกัน2หลัก คือหลักสีชมพู เราจะให้เป็นหลักหน่วยนะคะอยู่ด้านหลัง ส่วนหลักสิบฉันมากกว่าเธอฉันอยู่ด้านหน้าสีฟ้าหลักสิบเห็นไหมคะ เราจะนับต่อไปนี้เราจะนับทีละจำนวนทีละ10นะคะ11แล้วก็มา12อ่ะมาเขียนเลข12กันสิ อ่ะยิงจรวดยิงจรวดเอียงๆก็ได้ค่ะยิงจรวดปูดขึ้นข้างบนแล้วก็ผลไม้ตกลงมาเป็นเลข1ใช่ไหมคะต่อไปเลข2กบกระโดด มาแล้วค่ะบันไดเลื่อนมาแล้วลงมาเป็นเลข2เป็นเลข12เด็กๆเขียนได้ไหมคะ คุณครูแต๋วหวังว่าเด็กๆเขียนได้ทุกคนเลยนะคะ เด็กๆเก่งค่ะวันนี้คุณครูแต๋วขอแค่นี้นะคะไม่มีอะไรมากกว่านี้นะคะ และอย่าลืมล่ะอย่าลืมส่งมาให้คุณครูตรวจด้วยนะคะว่าเด็กๆเป็นคนเก่งทุกคนเลยค่ะสวัสดีค่ะเด็กๆและท่านผู้ปกครองสวัสดีค่ะ